ครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์เรื่องสมรสเท่าเทียมให้กับประชาชนได้ทราบนะคะว่าขั้นตอนไปถึงไหนแล้ว แล้วก็เราก็รอการประกาศราชกิจจาหลังจากนั้นอีก120 วันก็คาดว่าเราสามารถจัดงานเฉลิมฉลองวันแรกวันประวัติศาสตร์ของสมรสเท่าเทียมได้คาดการณ์ว่าประมาณปลายเดือนมกราคมค่ะถ้าหากว่า ประกาศราชกิจจาออกมาก็เตรียมความพร้อมกันค่ะใครที่อยากจะจดทะเบียนสมรสนะคะก็สามารถที่จะไปในสำนักงานเขตใกล้ๆได้หรือจะมาร่วมกับ Bangkok Pride ก็ได้ค่ะเราคาดหวังว่าน่าจะมีคู่ที่จดทะเบียนร่วมกับเราประมาณมากกว่า1,000 คู่เพราะว่าตอนนี้ก็ลงทะเบียนมาประมาณ100 กว่าคู่แล้วค่ะ
ครับการในส่วนของที่เป็นกรรมาธิการนะครับได้ผลักดันตรงนี้ เรียกได้ว่าแบบมีโอกาสคือจะไปต่อได้แน่นอนใช่ไหมครับคือแบบไม่ล่มแน่ใช่ไหมครับ
<laughs> อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการกฎหมายตามรัฐธรรมนูญค่ะตอนนี้ก็การรอการประกาศราชกิจจาอยู่ อีก12วันเท่านั้นค่ะก็อยากให้สื่อมวลชนทุกท่านนะคะติดตามรอว่า12วันจะเป็นวันไหนที่จะมีการประกาศราชกิจจาออกมาหลังจากนั้นก็เดินหน้าสำหรับการมีสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยค่ะล่มไม่ล่มไม่อยู่ที่เราละเพราะว่ากรรมาธิการได้ทำหน้าที่เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือเขาดาวน์เนาะ
ใช่ค่ะเขาดาวมากกว่าค่ะ
เขาดาวนับเลย มีที่รอกันจนมาแล้วชื่นชม ในการผลักดันครั้งนี้นะฮะในทีมงานของคณะกรรมการแล้วก็ทีมบางกอกไพรด์มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆเราต้องเดินหน้าต่อค่ะอย่างที่บอกไปว่าประเด็นสมรสเท่าเทียมถ้ามันจัดได้จริงมันก็ต้องจัดเป็นประวัติศาสตร์ว่ามีคนต้องการจริงๆแล้วก็มีกฎหมายอีก2ฉบับที่เราจะทำก็คือเรื่องของพรบ รับรองอัตลักษณ์หรือรับรองเพศสภาพแล้วก็การ ยุติการเอาความผิดทางอาญากับ sex work นะคะมากไปกว่านั้นหลังจากสมรสเท่าเทียมเราก็มุ่งหน้าสู่การจัดงาน World Pride เพื่อที่จะ bidding ปี 2030 จริงๆ Bangkok Pride ได้รับ เขาเรียกว่าการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนค่ะที่มาได้ในวันนี้ค่ะ
ครับแล้วตอนมีอะไรมีสิ่งที่อยากจะทำเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
จริงๆเราคิดว่า ใกล้ที่สุดก็คือการจัดงานสมรสเท่าเทียมซึ่งเป็นแบบ mass wedding ขนาดใหญ่อะค่ะเนี่ยค่ะกำลังจะจัดงานร่วมกับกทม.ก็คาดหวังว่าคนคู่รักเนี่ยมากกว่า1,000 คู่จะมารวมตัวกันเพื่อที่จะ ยืนยันเรื่องของการเฉลิมฉลองครั้งนี้ก็ติดตามนะคะแล้วก็สมัครกันมาได้สำหรับคู่รัก LGBT ที่อยากจะ ใช้วันประวัติศาสตร์ร่วมกันคือวันแรกของการจดทะเบียนค่ะ
แล้วต่อจากนี้คือก็ติดตามกิจกรรมของทางบางกอกไพรด์ไปเรื่อยๆครับก็สุดท้ายนี้
ใช่ค่ะค่ะ
ฝากถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง นับเขาดาวน์ตรงนี้เลยครับ
ค่ะจริงๆ12 วันนะคะเราก็รอจนวันที่ประกาศราชกิจจาและหลังจากนั้นนะคะเราจะทราบว่าวันแรกของการจดจูงมือคู่รักไปจดทะเบียนตามสำนักงานเขตและก็อำเภอได้เมื่อไหร่อยากให้ติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่รักที่เฝ้ารอสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองในเร็ววันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะโอเคค่ะ ประเด็นครบนะคะ